สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในคลิป Pick a Card กันค่ะ มีไพ่ทั้งหมดอยู่ 3 เซตนะคะ เซตหนึ่งก็จะมี 3 ใบนะพี่บีเลือกไว้นี่นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าไพ่เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ กับหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ เรื่องดีเรื่องเด่นเรื่องใดที่เราจะพบเจอในช่วงเดือนมกราคม 2566 นี้นะคะเอาละค่ะ เลือกไพ่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปชมในช่วงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่เซตที่1นะคะ ก่อนไปดูคำทำนายนะ พี่บีขออนุญาตแจ้งทุกท่านว่า ยังคงเป็นพลังงานรวมค่ะ เป็นแรนดอมนะ ดังนั้นอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ เรื่องดีเรื่องเด่นที่จะเข้ามาในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ ของคนที่เลือกไพ่เซตที่1นะ พี่บีเห็นถึงความสุขใบนี้เลยโดดเด่นมากเป็น The Fool ค่ะ เห็นถึงความเป็นอิสระนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเป็นอิสระจากภาระหนี้สินนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าอาจจะมีการเคลียร์ภาระปัญหาทางด้านการเงินนั้นเสร็จสิ้นจบไปประมาณนี้นะ หรือบางคนบางท่านในที่นี้นะคะ อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการทำงานนะคะ การทำงานของคุณจะเป็นที่ยอมรับ ทำให้ อาจจะมีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามา ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ มันเป็น ภาพของ คนที่ได้รับการยกย่องได้รับการชื่นชมอาจจะเป็นในเรื่องของ ผลงานของคุณที่โดดเด่นด้วยก็ได้ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูพลังงานตัวตนของคุณกันนะคะ พี่บีขออนุญาตสับไพ่ไว้เลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ คุณได้ไพ่นักบวชได้ไพ่เดอะชาริออตได้ไพ่10ไม้5ไม้แล้วก็เด็กไม้นะคะ มหาดเล็กถือไม้ประมาณนั้นนะ โดดเด่นมากๆเลย2ใบนี้นะคะ คุณเป็นคนใจดีค่ะ ใจบุญสุนทานชอบในเรื่องของการทำบุญนะ เป็นผู้ให้ เป็นผู้ใหญ่ใจดีอะว่าง่ายๆนะคะ ชีวิตคุณค่อนข้างที่จะมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบก็ค่อนข้างมีมากกว่าคนอื่นๆด้วยนะคะ เหนื่อยแหละท้อแหละแต่ก็ต้องสู้อ่ะ ประมาณนั้นไพ่ใบนี้นะคะ ตอนนี้เหมือนคุณไม่ค่อยสบายใจมีความกังวลใจนะไพ่ขึ้นมาอาจจะเป็นในเรื่องของโปรเจกต์งานใหม่ที่คุณกำลัง วางแผนที่จะทำหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะมันเป็นไพ่เด็กถือไม้อะเด็กคนนี้พยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆมาให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเงินความรักก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะ เห็นถึงความขัดแย้งในตัวเองด้วยนะ เอาละค่ะนี่ใช่พลังงานของคุณหรือเปล่าเรามาดูกันค่ะว่าแล้ว ครูบาอาจารย์ท่าน มีอะไร อยากจะแนะนำคุณไหมถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะ8ไม้ขึ้นมาเลย8ไม้ดีดมา ได้ไพ่8ไม้นะคะ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่านะการงานของคุณนะมันก็สอดคล้องกับ ไพ่ The Chariot อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าสามารถต่อยอดไปได้ไกลนะคะ แล้วก็รวดเร็วด้วยเพราะนั้นมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ บางคนบางท่านอาจจะทำเกี่ยวกับระบบขนส่งนะหรือบางคนบางท่านก็อาจจะทำเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ ครูบาอาจารย์ก็บอกว่า ให้ ค่อยๆคิดค่ะเนี่ยสิ่งที่มันขัดแย้งอยู่ในใจเนี่ยนะคะต้องนิ่งๆอะค่ะอย่าเพิ่งไปใจร้อนนะคะจะทำอะไรก็ต้องตัดสินใจดีๆนะมันเป็นไพ่ King of Cup นะคะ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้นะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้ก็ใช่ด้วย The Hermit นะคะมิน่าล่ะคุณถึงรู้สึกวุ่นวายใจนะคะครูบาอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า งานนี้มันสามารถต่อยอดได้นะเพียงแต่ว่าในช่วงนี้ให้คุณศึกษา ให้มากขึ้นเท่าที่คุณจะทำได้อะไรประมาณนี้นะคะอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เรายังไม่ได้รู้ลึกไม่ได้รู้จริงอ่ะมันเป็นไพ่ The High Priestess มาด้วยในที่นี้นะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่อ่ะ ในโปรเจกต์นั้นในงานที่จะทำนั้นเพราะนั้นให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาให้ใจเย็นๆนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกระจ่างขึ้นนะคะอย่าเพิ่งใจเร็วอย่าเพิ่งใจร้อนนะ เนี่ยค่ะมันเป็น The Chariot ด้วยนะ ไพ่ The Chariot ขึ้นมา2สำรับนะ งานการที่จะทำมันน่าจะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ การเดินทางซะส่วนใหญ่หรือเปล่าคะ8ไม้ก็ใช่นะคะมันเป็นการติดต่อสื่อสารก็ได้ในที่นี้นะคะถามว่า ครูบาอาจารย์ บอกว่าอย่างไรบ้างก็เนี่ยค่ะ ให้ระมัดระวังนะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเรียนรู้ที่ต้องศึกษานะมันไม่ได้ทำกันได้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีระยะเวลานะในการที่จะเดินเรื่องนะคะจะต้องมีปัญหาจะต้องมีอุปสรรคเข้ามาด้วยนะคะไพ่ใบนี้ก็ใช่นะคิงดาบนะคะก็ เมื่อเราศึกษาอะไรดีแล้วพร้อมแล้วนะคะเราก็ค่อยตัดสินใจในที่นี้นะคะ ถ้าถามว่า ถามต่อไปนะคะอ้าวแล้วโปรเจกต์ใหม่ที่จะทำที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยนะคะมันจะสำเร็จไหมลองดูอีกสัก3ใบนะ ได้มา3ใบนะคะมันจะเป็นอะไรที่เป็นช่วงเวลาของการพิสูจน์นะคะว่า โปรเจกต์เนี้ยมันมีดีนะคะมันมีเสียอย่างไรนะคุณจะต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนที่คุณ จะลงมือทำนะคะคุณจะต้องค้นหาความจริงให้ได้ก่อนประมาณนี้นะเพราะมันเป็น The High Priestess มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คุณจำเป็นต้องหาความรู้ให้เยอะๆนะคะแล้วก็เวลาไปพูดอะไรกับใครเนี่ยเขาก็จะได้ค่อนข้าง ฟังคุณนะคะแล้วก็มีความมั่นใจในตัวคุณ มากขึ้นนะไพ่ก็บอกว่ามันจะสำเร็จนะขอให้คุณนะคะศึกษาเนื้องานรู้ลึกรู้จริงอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำให้คนอื่น คล้อยตามเราว่าไอ้สิ่งที่เรา ได้ ค้นคว้าได้ศึกษามาเนี่ยนะคะถึงผลดีผลเสียของมันเนี่ย มันเป็นอย่างไรนะคะคุณจะต้องทำให้พวกเขายอมรับให้ได้ประมาณนี้แล้วถึงจะได้รับการร่วมมือแล้วก็ สามารถทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอะไรประมาณนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมนะคะ ว่ายังคงเป็นพลังงานรวมเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะเหมือนไพ่ใบนี้นะเป็น The Fool นะโอเคค่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่เซตที่1วันนี้นะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามกดแจ้งเตือนนะคะขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่เซตที่2นะคะเรื่องโดดเด่นของคุณนะในเดือนมกราคม 2566 นี้คืออะไรนะคะ ก่อนอื่นค่ะพี่ปีก็ต้องแจ้งเหมือนเช่นทุกคลิปนะคะว่ายังคงเป็นพลังงานรวมนะคะเป็นแรนดอมเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะแล้วก็เลือกรับแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ไปนะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะจากหน้าไพ่นะคะเด่นชัดเลยค่ะสำหรับเดือนมกราคมนี้นะคะคุณจะค่อนข้างที่จะแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะ เป็นภาพของความสุขค่ะที่ขึ้นมาเด่นชัดไพ่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะได้ทั้งราชินีเหรียญแล้วก็ได้ทั้งราชาไม้ด้วยนะคะที่แน่ๆก็คือ เหนือยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดก็คือชีวิตคุณมีความสุขค่ะนะ happy พี่บีก็ happy ด้วยนะคะดีใจแทนด้วยจริงๆนะมกราคมนี้จะเป็นเดือนของความสุขความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานการเงินนะคะคนรอบข้างก็จะรักใครแล้วก็ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือให้ความร่วมมือกับคุณในทุกๆเรื่องนะคะเอาละค่ะเรามาดูต่อไปว่าพลังงานตัวตนของคุณที่เข้ามาดูในคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะใช่คุณหรือเปล่ามีอะไรที่อยากจะให้พี่ไพ่ช่วยแนะนำบ้างหรือไม่นะคะ จากหน้าไพ่นะคะเห็นได้เลยว่าตัวตนคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะจะเป็นคนรักการเดินทางนะคะหรือบางคนบางท่านก็อาจจะต้องมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่เรื่อยๆนะคะบางคนบางท่านก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับ ระบบขนส่งระบบโลจิสติกหรือว่าการเดินทางการท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเห็นถึงไพ่ของความเป็นคน มีความยุติธรรมมีความเที่ยงตรงในตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะคุณจะเป็นคนที่มีจิตใจดีค่ะมีพลังงานบวกนะเห็นไหมจากหน้าไพ่มีทั้ง2ถ้วยแล้วก็10ถ้วยก็บ่งบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่ รักครอบครัวนะคะแล้วก็อยากเห็นทุกคนมีความสุขอ่ะคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะไพ่6เหรียญนี้นะคะคุณเป็นผู้ให้สัดส่วนมากเลยนะคุณอยากเห็นครอบครัวมีความสุขคุณอยากให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างข้างกายคุณมีความสุขนะคะคุณเป็นผู้ให้ด้วยล่ะค่ะ เป็นไพ่ที่มีแต่พลังงานดีๆทั้งนั้นเลยในตัวคุณนะคะเอาละค่ะต่อไปนะ พี่บีจะดูว่า ในช่วงนี้นะคุณต้องพบต้องเจออะไรบ้างนะเดี๋ยวขอดูไพ่สักหน่อยนะคะ เรามาดูพร้อมกันนะคะว่าในช่วงนี้นะคุณจะต้องพบต้องเจออะไรบ้างชีวิตคุณช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะคำทำนายนะส่วนมากพี่บีจะทำไว้ก็จะมีผลในระยะเวลา1เดือนนะคะขึ้นอยู่กับแต่ละหมอที่ดูนะคะ ได้มา3เหรียญนะ ได้มา1ดาบ ไพ่ของความขัดแย้งก็มาให้เห็นนะคะ5ดาบนะ แล้วก็ไพ่ของการทำงานที่กำลังมองหาคนมาร่วมด้วยช่วยทำประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ The Hangman เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะดูเหมือนว่าคุณกำลังจะพยายามทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่นะคะคุณต้องการหาคนมาช่วยคิดช่วยทำช่วยสร้างแล้วก็มาเป็นที่ปรึกษาให้คุณประมาณนั้นนะคุณอาจจะกำลังวางแผนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันสำเร็จซึ่งบางครั้งบางมุมคุณก็มองว่ามันเป็นไปได้ยากนะคะแต่ในที่นี้ คุณเหมือนกับพยายามมองว่าเอานะฉันต้องทำได้แหละเพียงแต่ว่าในตอนนี้ ต้องหาคนมาช่วยก่อนต้องหา วิธีการ ในการดำเนินงานที่ถูกต้องก่อนว่ามันควรจะเริ่มจากตรงไหนจุดไหนอะไรประมาณนี้นะคะดูเหมือนว่าคุณค่อนข้างที่จะกังวล นะเหมือนเป็นกังวลอยู่นะแต่ในที่นี้คุณก็มองหาทางออกแล้วล่ะว่า1นะคะคุณจะต้องหาคนเข้ามาช่วยเข้ามาให้คำปรึกษาแนะนำประมาณนี้นะเป็นไพ่ของ3เหรียญแล้วก็3ไม้ด้วยน่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานนะคะ คุณจะได้รับ การร่วมมือค่ะถ้าคุณไปขอร้องใครให้มาช่วยเหลือนะคุณจะได้รับการช่วยเหลือนั้นนะคะจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือคุณนะเอาละค่ะเรามาดูซิว่า แล้วการงานที่คุณตั้งใจทำเนี้ยหรือว่าเรื่องเนี้ยนะคะมันจะเป็นอย่างไรนะขอดูไพ่อีกสัก3ใบนะคะ ปิวมาเลย1ใบนะ มันก็จะสอดคล้องกับ ใบแรกอะค่ะ อย่าเครียดอย่ากังวลนะมองมุมกลับกันเนี่ยนะคะมันจะผ่านไปด้วยดีมันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะและเป็นราชาไม้ด้วยนะ พี่บีเปิดปิ้ง เอาค่ะไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่าสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะให้คุณมุ่งมั่นนะพยายามแล้วก็ก้าวไปข้างหน้านะคะมันเป็นไพ่ justice อ่ะ ไพ่นี้ก็ขึ้นมาด้วยนะคะก็บ่งบอกว่า ทุกอย่างนะคะมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณมันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของคุณที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะมันขึ้นอยู่กับการกระทำจริงๆนะค่ะ ขออีก2ใบนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจริงๆเห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้เนาะก็ยินดีกับคุณด้วยใบสุดท้ายนะคะขอให้พบได้เจอแต่พลังงานดีๆนะคะเอาละมาดูกันค่ะ ค่ะไพ่ก็เตือนว่านะคะในช่วงนี้นะเมื่อคุณ คิดวางแผนแล้วก็พยายามหาทางออกหาคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะคะหรือว่าพยายามเรียนรู้ที่จะ ศึกษาอะไรเพิ่มเติมแล้วในที่นี้ก็คุณก็ให้คุณนะคะอย่า หลงทางไปกับ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะพยายามมีความให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจไว้นะคะอย่า บางคนบางท่านอาจจะ มองไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนเกินไปไพ่ใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็พยายาม ที่จะ เดินไปตามร่องตามรอยที่มันถูกต้องแล้วกันนะคะไพ่ใบนี้ก็เตือนนะ อาจจะไปเจอเรื่องอะไรที่ทำให้เรามีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายอะไรประมาณนี้เพราะนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่า สิ่งที่เราสูญเสียไปอ่ะมันจะเป็นผลดีหรือผลร้ายถ้าหากว่าต้องใช้เงินจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้ระมัดระวังประมาณนั้นนะคะแต่โดยรวมแล้วนะภาพของคุณที่โดดเด่นในช่วงเดือนมกราคมที่เราเห็นนะคะการเงินการงานแล้วก็ความช่วยเหลือความสุขจะบังเกิดกับคุณนะคะก็ขอยินดีด้วยกับคนที่เลือกไพ่เซตที่2นี้นะคะเป็นพลังงานที่ดีเลยสำหรับเดือนมกราคมขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เลือกไพ่เซตที่3นะคะก่อนไปฟังคำทำนายค่ะพี่บีก็ต้องขออนุญาตแจ้งทุกคนด้วยว่ายังคงเป็นพลังงานรวมนะคะยังคงเป็นแรนดอมเนาะดังนั้นก็อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะสิ่งไหนดีมีประโยชน์พอที่จะนำไปเป็นแนวทางนำไปเป็นไกด์ไลน์ได้ก็ยินดีค่ะแต่ถ้าหากฟังแล้วไม่ถูกจริตไม่ถูกใจไม่ใช่นะคะทุกท่านสามารถที่จะเลื่อนชมในคลิปต่อๆไปได้เลยนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันว่าเรื่องเด่นของคุณในเดือนมกราคมนี้คืออะไรนะคะเห็นชัดเลยเป็นไพ่10เหรียญค่ะ10เหรียญแล้วก็2ไม้แล้วก็เป็น6เหรียญนะคะแน่นอนจะเป็นในเรื่องของการเงินค่ะบางคนบางท่านอาจจะได้รับโชคใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่นะคะมีเงินมากพอที่จะช่วยเหลือแบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วยนะหรือบางคนบางท่านนะคะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการรับมรดกก็ได้นะคะขอโทษด้วยเนาะพี่บีจะชอบพูดลิ้นพันกันบางทีก็พูดผิดพูดถูกนะคะพยายามแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะเพราะว่ามีแต่เงินทั้งนั้นเลยนะแล้ว2ไม้คืออะไรพี่บี2ไม้ก็อาจจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานค่ะในช่วงนี้นะคุณอาจจะมองหาลู่ทางการทำงานอีกชิ้นงานหนึ่งก็ได้นะคะบางคนบางท่านอาจจะมีงานประจำแล้วเงี้ยแล้วก็ พยายามที่จะหาช่องทางการทำงานอื่นเสริมด้วยอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่างานมันก็จะคู่กับเงินนะคะ เป็นพลังงานที่ดี ทุกๆกองเลยทุกๆเซตเลยประมาณนั้นนะคะ เห็นพลังงานถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนะคะที่ค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะในเรื่องของการทำงานการมามองหาช่องทางการทำเงินการทำรายได้ที่เพิ่มอีกทางหนึ่งประมาณนั้นนะคะก็ยินดีด้วยนะเอาละค่ะเรามาดูกันว่าแล้วตัวตนของคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไรนะคะ พี่บีขออนุญาต จากไพ่ไว้เลยนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะบางทีก็พูดยาวไปเพราะนั้นต้องพยายามตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปนะคะตัวตนของคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะสิ่งที่เห็นเลยก็คือความที่คุณเป็นคนตั้งใจค่ะเป็นคนที่มุมานะพยายามถ้าหากคุณ ได้คิดที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณจะไม่ล้มเลิกกลางคันนะคุณจะพยายามสรรสร้างสิ่งนั้นให้มันสำเร็จอ่ะ จะรอนานแค่ไหนอ่ะคุณไม่เคยย่อท้อเลยคุณมีแต่ หัวใจที่เต็มไปด้วยพลังบวกนะคะแล้วก็ พยายามที่จะ ทำให้มันสำเร็จจริงๆนะคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีฐานะ10เหรียญนะอันนี้ก็10เหรียญ10เหรียญนะคะแน่นอนเลยนะชีวิตคุณไม่น่าจะลำบากสักเท่าไหร่นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณจะโดนหลอกหรืออะไรนะคะแต่ก็ ถ้าได้ไพ่ใบนี้มาก็ระมัดระวังหน่อยก็ดีประมาณนั้นนะคะคุณน่าจะชอบในเรื่องของ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วคุณก็ เป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลงอะประมาณนี้นะคะพี่จะชอบพูดประมาณนี้อีกแหละ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรหรือว่ากิจการอะไรนะคะคุณมักจะได้รับการช่วยเหลือนะคะแล้วก็ ทำให้คนอื่นนะเห็นด้วยคล้อยตามอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับประมาณนี้นะบทคุณจะเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนอ่อนหวานใจดีคุณก็เป็นบทคุณจะห้าวคุณจะนักเลงนะคุณจะบู๊จะดุจะดันคุณก็เป็น ไพ่ใบนี้นะคะบางคนบางท่านก็อาจจะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือด้วยนะในที่นี้นะคะเป็นไพ่ของ The Devil ส่วนมากพวกหมอดูแม่หมอต่างๆก็อาจจะบอกว่าเป็นพลังงานขององค์พ่อปู่เวสสุวรรณนะคะเป็นพลังงานขององค์พระแม่กวนอิมอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะคุณน่าจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แบบใดแบบหนึ่งแล้วก็เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์เวทมนต์ด้วยในที่นี้นะคะ เหมือนคุณกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่บางคนบางท่านก็อาจจะอยู่ในช่วงของการหยุดพัก นะคะการเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้อันนี้ใช่ตัวตนของคุณหรือเปล่าใช่พลังงานของคุณหรือเปล่าคะ เอาละค่ะแล้วมาดูกันว่านะคะ คุณเป็นคนขยันทำงานนะใต้สำรับก็บอกว่าเป็นควีนไม้นะคะ การงานของคุณนี่น่าจะแบบ สุดยอดอะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอะนะคะ เป็นผู้นำเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่มีฐานะทางด้านการงานการเงินนะประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะเรามาดูไพ่เสริมกันว่าในช่วงนี้นะคะ คุณเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ พี่บีขออนุญาต เอาไพ่ขึ้นข้างบนไม่งั้นจะไม่เต็มหน้าจอนะคะ ทำไมพลังงานของคุณช่วงนี้เหมือนกับ อยู่คนเดียวอ่ะ เงาเงาปะ เงาเงานะคะบางคนอาจจะถือศีลปฏิบัติธรรมถี่หน่อยในช่วงนี้นะคะบางคนก็กำลังคิดพิจารณาในวังวนวังเวียนชีวิตตัวเองประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ยังเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เหมือนกับ ในช่วงนี้นะคะคุณจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมมากขึ้นหรือเปล่า คุณมีการทำบุญมีการให้ทานคนอื่นน่ะเหมือนกับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการปฏิบัติเป็นช่วงของการรักษาศีลอะไรด้วยสำหรับคนบางคนบางท่านนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะก็เป็นพลังงานดีๆค่ะบางคนบางท่านอาจจะถือศีลกินเจช่วงต้นปีอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะคะทุกๆอย่างเหมือน คุณ รู้ตัวรู้ตนดีอะว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ประมาณนั้นนะคะ เป็นชีวิตที่ค่อนข้าง ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆแล้วก็ มันมีการพัฒนามันมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะไปในทางที่ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะคะเอาละค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยเพราะว่าเป็นพลังงานดีจริงๆนะคะไม่ว่าคุณจะมุ่งหวังทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะโอ้โห หลุดมา <laughs> เอาไปเลย <laughs> เป็นไพ่ นี้นะคะพี่บิจะดูว่า แล้วครูบาอาจารย์ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะขอ3ใบนะคะ ท่านก็บอกว่าคุณน่ะน่าจะมาถูกทางแล้วล่ะค่ะนะคุณรู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะคุณรู้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีนะคะคุณรู้ว่านรกคืออะไรสวรรค์คืออะไรประมาณนั้นนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณกำลังทำอะไร <laughs> ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ คุณอยู่กับปัจจุบันนะ แล้วก็เห็นตัวเห็นตนของคุณแล้วล่ะในตอนนี้นะคะ คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร ทิศทางของคุณ คุณคืออะไร คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ คุณเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ มันก็จะได้อะไรหลายๆอย่างนะ 6 เหรียญขึ้นมา รู้สึกจะ2สำรับนะคะ คุณรู้จักการให้นะ คุณบางคนบางท่านก็อาจจะเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับได้ด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ คุณน่าจะเป็นนักบวชเลยมั้งประมาณนี้ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ อยู่ในช่วงของบวชปะ บางคนก็บวชใจนะ บางคนก็บวชชีพราหมณ์อะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางคนก็รักษาศีลนะพี่บีเห็นแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในเดือนมกราคมของคุณนะคะ คุณอาจจะมีความพยายามมีความอดทนมากขึ้นด้วยนะ จากเดิมที่เป็นคนใจร้อน เป็นคนวู่วามอะไรประมาณนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องพัฒนา ต้องปรับปรุง ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองด้วย มันเป็นไพ่ The Temperance นะคะก็ต้องยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องเด่นของคุณนะ อาจจะเป็นการเงินหรือมรดกอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเงินก้อนใหญ่อะค่ะ ที่มันจะมาหาคุณนะ คุณจะมีเงินมีกินมีใช้ มีเก็บ แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่น ได้ต่อยอดทางหน้าที่การงานด้วย ในเดือนนี้นะคะ มกราคม 2566 ก็ขอให้คุณมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันที่คุณเลือกนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งเป็นกำลังใจให้พี่บีในการจัดทำคลิปต่อไปนะคะ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ทั้งนี้นะคะ ก็เป็นเจตนาดีๆที่อยากจะให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่เวสสุวรรณ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ที่เมตตาช่วยให้การจัดทำคลิปนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วยนะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ